รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาจ้าโอ้แต่ละแต่สวยคุณผู้ชมคะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาจ้าจ๋ากับพวกเราในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
เป็นอะไรเป็นอะไร
เลือดจะไปลมจะมา
ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดทำไม คุณสามีเมื่อคืนไม่กลับบ้านอ่ะเด้
เหงาเลย
ไม่ใช่เรื่องนั้น
ทำไมเรื่องอะไร
ปิดเทอมแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วน้องภูก็จะไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศ ทีนี้พี่ก็ห่วงว่ากลัวลูกจะไปอยู่ไกลแล้วมันจะติดต่อกันลำบากไงแล้วพี่ก็ไม่รู้ลูกไปอยู่ที่นู่นแล้วจะเจอ
เครียดทำไมเครียดทำไมเครียดทำไม
อะไรบ้าง ก็เป็นห่วงไง
ให้มันไปแล้วเหรอถึงเป็นห่วง
ก็ยังไงยังไม่ไป
มีตลกไม่ต้องเครียดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย AIS นะคะเขามีแอปพลิเคชันใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า AIS Roaming นะคะ ที่ช่วยให้เราได้ออนไลน์แชร์แชทอัพได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ขาดการติดต่อกับลูกจ๋าแน่นอน
ใช่
ให้ไปเถอะ
แล้วยังไง
ที่สำคัญแอปนี้นะคะ ใช้งานง่ายใช้ได้ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ แค่ค้นหาประเทศที่จะไปแล้วก็เลือกใช้งานเน็ต หรือว่าโทรที่เหมาะกับเรานะคะ แถมยังคอยช่วยเช็คสถานะโรมมิ่งได้ตลอดเวลาอีกด้วยง่ายมาก
ถ้าเมียตลกหรือว่าใครยังไม่ได้โหลดนะคะ ลองไปโหลดมาใช้ดูก็ได้ค่ะ
ที่ไหนคะ
มีทั้งในระบบ iOS และ Android ค่ะ ใช้สะดวกมาก ตอบรับชีวิตดิจิตอลขนาดนี้รับรองว่าเน็ตไม่รั่วชัวร์ชัวร์
ว้าววิธีนี้หนูก็สามารถติดต่อลูกได้ตลอดเวลา ว้าว สบายใจอะทำงานต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวให้มันไป
ทำงาน
ให้ไปแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวเอากลับไปคิดก่อน แต่ว่าวันนี้งงมากว่าทำไมวันนี้มันวิบวับวิบวับวิบวับยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดูรวยมาก
เนี่ย มองเมียพระเอกก็อุ้ยแสบตาไปหมดเลย มองเมียฝรั่งก็โอ้โห
ก็มาจากสร้อยของตัวเองนั่นแหละจัดเต็มกว่าคนอื่นเขา
สร้อยสวย
นี่เบานะ เบาแล้วนะ
อันนี้วันธรรมดาธรรมดา
เนี่ย
นิดหน่อยเอง
ของหนูเป็นอะไร
เม็ดเล็กเบาๆเองแหมดูของแต่ละคนสิคะก็ไม่ได้ต่างกันเลยดูพี่ดูเจ๊เจ๊โอ้โห มาทั้งคอกเลยดู
เบา สุด อันนี้เนี่ยแค่ใส่ไปดื่มกาแฟหน้าปากซอยเข็มกลัดไพรินค่ะคุณ
อยากจะกระชากออกมาน้องก็มีนะคะ สีเดียวกันเลย
ไหนดูสิคะ
แหวนอความารีนนี่นะคะ
แหมนี่เนี่ยวันนี้จัดรายการทำเป็นยืนแบบ
นิดนึงนิดนึง
ขี้อวด
แต่เราอะ
ใช่ไหมวุ้น
ขี้อวดจังเลย
เนี่ย
แล้วของเราล่ะ
กันเอาสะบัดผมตลอดเวลา
เป็นต่างหูโชว์แคช
อยู่เฉยสิ
เล็กๆ ไม่ได้เวอร์วังแต่ดูดีเหมาะกับใบหน้าเรียว
ส่วนของดันนะคะของดันไม่อยากจะซื้อกับใครค่ะของดันเป็นต่างหูนินเบาๆอุ๊ยทำไมต้องเป็นนินด้วยวะสีดำนะหอมปากหอมคอนี่
โอ้แต่ละคนไม่ได้เวอร์เลยเบามากน้อยมาก
เดี๋ยวคงหมั่นไส้เราแล้ว
มันเป็นของพวกคุณตั้งแต่เมื่อไหร่
เอาแล้วเขาไม่ได้ให้เราเหรอเจ๊
อันนี้เนี่ยของเขาเอามาให้ใส่
เอาไม่ให้เหรอ
ทำเป็นยังกับเป็นของตัวเอง
อ้าวเดี๋ยวนะถ้างานนี้นะมีการให้นะไอเอ๋แกโดนฆ่าคนแรกเลยด้วยฉันไม่ยอมด้วยทำไมแต่ละคนใส่ไม่เหมือนกันเลยล่ะ
ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารค่ะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ที่จะมาพูดเกี่ยวกับอัญมณีในวันนี้ขอเชิญอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
มาแล้วค่ะ
วันนี้วันอังคารอาจารย์ช้างเคลียร์มาอาจารย์ใช่ไหมที่ให้พวกเราใส่เครื่องประดับพวกนี้ใส่ทำไมซื้อให้หน่อย
เสียคะ
เขาเอามาให้ใส่เฉย
เคยได้ยินมาว่าบางตำรานะคะบอกว่าอัญมณีเนี่ยช่วยรักษาอาการโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยปวดหัวปวดหัวปวดข้อช่วยได้หมดเลยจริงไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องอัญมณีกับเรื่องของดวงชะตาราศีก็มีมานานนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอไปในเชิงของเครื่องประดับเนี่ยก็มีดีไซน์ที่แตกต่างกันมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่แบบกำลังคิดว่าเวลาเราหาพวกของที่มาเสริมราศีให้เราเนี่ยมันต้องเป็นแบบเฉยๆหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่นะครับหรือแม้กระทั่งในหนึ่งคนเองเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ในเรื่องของอัญมณีเนี่ยได้หลากหลายด้วยเหมือน
มากกว่าหนึ่งสีด้วยนะ
มากกว่าหนึ่งแบบด้วย
สีถ้าอย่างนั้นดีเลยคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าอาจารย์ช้างจะมาบอกว่าราศีไหนเหมาะที่จะใช้อัญมณีอะไรพอเราใช้แล้วเนี่ยจะมีผลกับชีวิตเราอย่างไรช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ใครยังว่างอยู่เลยนะคะเชิญมาทางนี้เลยค่ะใส่อัญมณีเสริมดวงให้เฮงๆรวยๆกันดีกว่านะคะเอาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยค่ะราศีเมษของเมียพระเอก
ทางด้านนี้เลย
ราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นราศีแห่งแบบผู้นำความสำเร็จนี่
ครับผม
นะครับโอ้โห
พี่หนูแหม่มด้วย
ด้วยนะครับก็ปกติเนี่ยอัญมณีที่เหมาะสำหรับราศีเมษมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเพชร
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
ราศีคนรวย แต่ไม่มีตังค์
ดูดิในคอคุณมันเป็นเพชรแล้ว
นะครับจริงๆเพชรเนี่ยก็ใส่ได้ทุกราศีนะยิ่งจะมีคนซื้อให้ก็ยิ่งดี
ถูกต้องค่ะ
คือบางทีมันมีหลากหลายแบบมากนะครับถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยก็อยากให้เลือกเพชรมาเป็นอันดับแรกนะครับว่าเป็นสิ่งที่แบบช่วยเสริมในเรื่องของความกล้าหาญความมั่นใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบสร้างพลังที่ดีให้กับชาวราศีเมษโดยตรง
เพราะเพชรถือเป็นอัญมณีที่แข็งแรงที่สุด ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่นะครับมีค่าความแข็งที่ดีที่สุดนะครับหรือบางทีถ้าเกิดราศีเมษเนี่ยอยากจะเสริมเรื่องพวกการเงินนะฮะก็อาจจะใช้เป็นพวกตระกูลไพลินก็ได้
ไพรินสีน้ำเงินคุณผู้ชมค่ะประเภทยี่หร่า นี่อย่างนี้
นี่
ใช่
คนไทยเรียกยี่หร่า
นี่
จริงๆก็คือไพลินใช่ไหมอาจารย์
ใช่
นี่ด้วยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับนะครับ
นี่ไพลิน
นี่ไหมคะ
ไพลินหรือว่าหรือ blue sapphire เนี่ยนะฮะก็เหมาะนะครับหรือ
น้ำเงินอย่างเดียวเหรออาจารย์ออกฟ้าได้ไหม หรืออยากให้เป็นน้ำเงินเข้ม
จริง น้ำเงินหรือฟ้าก็ได้น้ำเงินหรือได้ทั้งสองอัน ได้ทั้งสองแบบนะครับ
อ๋อ
ต่อไป
เมษเนี่ยถ้าเกิดเสริมเรื่องงานเนี่ยใช้เป็นพวกนิลอย่างที่คุณตั๊กใส่ก็ได้
อ๋อเรื่องงาน
เฮ้ยทำไมพี่ปอแกใส่ได้หลายอย่างเลยอ่ะโอ
ชั้นข้องฉันราศีฉัน
อ๋อเหรอ
อ่ะงั้นมา
ต่อ
เฮ้ย
ภาษีพฤษภ
ไป
ราศีเมษใช้ได้หลายอย่างกันนะ
มั่ง
หลายอย่างใช้
ใช่ ไพลิ
เพชร
นิล
ไพลิน
ไพลิน
ไพลินแล้ว
เพชร
แล้วก็นิน
นิน
ก็นิลได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้ได้หลายอย่าง
ส่วนราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยนะครับนี่มีตัวอย่างนะครับว่าเนี่ยเป็นสร้อยไพลินประดับเพชรอย่างนี้
พฤษภ
อันนี้ก็พฤษภ
อย่างที่
นี่ก็
ได้ด้วย
อันนี้
พฤษภ
เหมาะกับพี่นุ้ยนะคะเนี่ย
ของพฤษภเลย
เนาะ
จะดีเหรอคะ พี่ตักละกัน
นะครับ ก็ถือว่าไพลินเนี่ยเป็นอัญมณีจากสวรรค์เลยนะ
ว้าว
อุ้ย
ให้ผลในเรื่องของความเมตตากรุณานะครับเวลาเจรจาติดต่องานให้เป็น
อืม
ค่ะ
ที่รักใคร่ของคนนะครับก็เหมาะ
ค่ะ
อืม
สำหรับผู้ที่เกิดในราศีนี้นะครับหรือว่าบางคนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยอยากจะเสริมพวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้นะก็อาจจะใช้พวกตระกูลมรกตนี่ก็ได้ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยอยากจะ เสริมในพวกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานหน้าที่การงานเนี่ยนะครับอาจจะใช้ในพวกสิ่งที่เกี่ยวกับพวกอเมทิสนี่ก็ได้
อ๋อ
นะครับก็เป็น3อย่างที่ใช้และเหมาะกับราศีพฤษภด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมา
ต่อไป
ราศีเมถุนนะคะของคุณชาคริตค่ะ
ต้องบอกว่าเมถุนเนี่ยเป็นราศีธาตุลมนะจริงคนธาตุลมเนี่ยก็อยู่ไม่ค่อยนิ่ง
ค่ะ
นะครับเป็นราศีที่แบบ
<laughs> ไม่ค่อยนิ่ง
ต้องไปนู่นมานี่มีเรื่องการเดินทางอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็เมถุนก็เป็นราศีที่แบบ หน้าตาดีนะ
โอ
อ๋อเหร้อ
ยไม่น่าหล่อใช่
ใน12ราศีเนี่ยนะครับว่าเป็นราศีที่หน้าตาดีอ้าวคุณนิ้งทำไมจะไปอยู่บนคอแล้วคะ
อ่ะ พี่หนูแหม่มจะซื้อให้
ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ไงคอคุณมันเหมาะ
เฮ้ย เหมาะด้วยเหมาะด้วย
เหมาะไหม
มันเหมาะ เหมาะมาก
แล้วราศีเมถุนอย่างสามีจ๋าของเมียไม้เลื้อยต้องใส่อัญมณี
ทำไม
ทำไม
อะไร
ต้องเก่ง
ต้องเปลี่ยนเสียง
ที่คะ
คอทำไม
สองขนาด
โอ้โห
ต้องเก่ง
เสียง
นี้
คอ
ในห้างเสียงในห้าง
ก็เสียงในห้างอะ
งั้นใส่ตลอดเวลานะฉันอยากให้แกพูดแบบเนี้ย
ดูคอแข็งๆหน่อย
ยังไงคะเมียไม้เลื้อย
ไม่ต้องถอด
ใส่อะไรคะต้องซื้ออะไรให้สามีคะ
สามีต้องใส่อะไรนำโชค
เมถุนนะคะอาจารย์
จริงจริงเนี่ยเมถุนเนี่ยเป็นพวกเนี่ยโมราสีเขียวนะอย่างที่พูดถึงพลอยนะนี่เขา
พลอยเขียว
นะครับ
หยกได้ไหมหยก
โยกโยกโยก
หยกก็ได้หยกก็ได้นะครับเพื่อเสริมเรื่อง
แล้วมันมีสีน้ำเงินอยู่ด้วยอ่ะ
กำไรหยกไงเหมาะกับพี่คิดเชียว
เสริมเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยนะเรื่องอำนาจนะครับก็เหมาะสำหรับราศีเมถุนนะครับหรือว่าถ้าจะเรียกว่าให้เสริมโชคในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็เป็นแบบชุดเป็น
โบราณ สวย สวยเหมือนกันเนาะ
มุก
แบบสีขาวๆแบบนี้ก็ได้
ใส่มงกุฎเลย
ใส่มงกุฎเหรอ
หรือถ้าเสริมเรื่องงานเนี่ยเป็นพวกอความารีนก็ได้นะ
เอาความมารี
สีนี้ได้นะ
ออกสีฟ้าใช่ไหม
อันนี้ได้ไหม
ก็เหมาะประมาณแบบนี้นะก็ได้
อาจารย์ออกฟ้า
ต่อมานะคะราศีกรกฎนะคะราศีนี้มีลักษณะเด่นยังไงคะแล้วอัญมณีที่เป็นมงคลกับราศีนี้ต้องใช้อะไรเอ่ย
กรกฎเนี่ยเป็นราศีแห่งแบบ ผู้หญิงไง
ผู้หญิงใช่ไหม
เป็นผู้หญิงเลยเป็นราศีแห่งแบบ คนที่รักครอบครัว ดูแลครอบครัวนะครับเป็นราศีที่มีเรื่องของความสุภาพอ่อนโยนเรียบร้อยนะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นราศีเนี่ยก็จะต้องเน้นพวกเครื่องประดับที่เป็นสีโทนขาวๆอย่างเช่นพวกมุกแบบนี้
มุกใช่ไหม
นะครับความเป็นผู้หญิงมากนี่ก็เลยเป็นแบบมงกุฎมาให้ดูเลย
นี่คือมงกุฎเลยเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นกรกฎใส่เพชรก็ได้ไหมอาจารย์
ใส่เพชรก็ได้นะครับ
เพราะว่ามันก็
มันก็ขาวเหมือนกันเนาะ
มันก็โทนแบบเคลียร์ๆหน่อย
ขาวๆเหมือนกัน
ค่ะ
อย่าง
เห็นไหมเริ่ม
นั้น
เพชรกับไข่มุกได
ไข่มุกใช่
้
มุกกับเพชรเนี่ยเป็นคู่กันเลยเพราะว่าเพชรเนี่ยช่วยเสริมเรื่องงานให้กับกรกฎได้ด้วย
สวยเนาะ
โอ้
ส่วนมุกนี่ก็เป็นเหมือนอัญมณีประจำราศีด้วย
ถ้าเราเอาทั้งสองอย่างมารวมกันมันก็จะได้ยิ่ง
ยิ่งเสริมกัน
นี่ไง
ยิ่งเสริมกันเลย
กรกฎผ่านไปแล้วค่ะ
ครับ
ราศ
ต่อไปเป็น
ี ที่5ราศีสิงค์ค่ะนิสัยใจคอของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงคะอาจารย์เราต้องใส่อัญมณีอะไรถึงจะเหมาะสม
ค่ะ
สิงห์เนี่ยเป็นราศีแห่งผู้นำนะเป็นราศีแห่งเขาเรียกว่าในเรื่องของสังคมด้วยเป็นกลุ่มของราศีธาตุไฟนะครับแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องประดับที่แบบดูโดดเด่นหน่อยนะ
สีเงี้ย
สดๆหน่อยอย่างเช่นพวกทับทิมพวกอะไรแบบนี้นะครับ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ว้าว
เป็นอัญมณีที่เหมาะในเรื่อง
รูบี้ไหม
นี่
ของราศีสิงห์คือจะเสริมทั้งเรื่องความมั่นใจเรื่องโชคและเรื่องสุขภาพ
สีแดงนี่
นะครับหรือว่าให้สมหวังในเรื่องของความรักด้วย
อ่า
และราศีสิงห์เป็นราศีที่ดวงกำลังเริ่มจะดีอยู่ในช่วงนี้
ช่วงนี้นะ
นะครับนี่
โอ้
แม่มีตีมือกันจ้า
โอ้โห
จากทับทิม
ทับทิมเนี่
ทับทิม
แล้ว
ยนะครับ
แล้ว
ก็เป็นตระกูลไพลินนี้ก็ได้
เพชร ไพลินได้ด้วย
นี่ไงนี่ไง
เป็นตระกูลไพล
ไพลินได้ด้วย
ไพลินินี่ไง
นทับทิมไพลินเนี่ยไพลินจะเสริมในเรื่องของการหน้าที่การงาน
ต่อไปเป็นราศีกันค่ะอาจารย์ขา
ค่ะ
ครับ
ควรจะใส่อะไร
ราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่จริงช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าเดือนเนี้ยมันก็ยังมีพระราหูอะไรอยู่นะ
อือหือ
เป็นช่วงที่แบบค่อนข้างจะแรงนะครับบางทีการมีเครื่องประดับดีๆเนี่ยก็ช่วยเสริมได้นะครับอย่างราศีกันเนี่ยก็จะเหมาะพวกมรกตเลย
ค่ะ ว้าว
แบบนี้เลยนะครับ
มรกตสวยเนาะ
ว้า ว
นะครับคือจริงๆมรกตเนี่ยให้ผลทั้งเรื่องของการเสริมราศีกันราศีกันเป็นราศีแห่งนักคิดนักวางแผนนะครับคือได้ทั้งประจำราศีด้วยแล้วก็เป็นอัญมณีที่เสริมโชคในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย
อืม
อืม
โชคในเรื่องของการค้าขายการเจรจาติดต่อนะครับใครที่เกิดใน
ค่ะ
ราศีกัน
ชุดของราศีกันเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เหมาะมาก
ชุด
มรกตเหมาะมาก
มรกต
มรกต
ยังเหลืออีก6ราศีนะคะจะต้องใส่อัญมณีอะไรอดใจรอแป๊บหนึ่งยังไม่บอกช่วงนี้นะคะ
นะครับ
แต่ละเบรกค่ะ
พักค่ะ
เอามาต่อ
ไม่ต้องรอกันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ถึงตาของราศีตุลบ้างนะคะเป็นลัคนาราศีของคุณแม่แหม่ม
อืม
แล้วก็ของดิฉันนะคะเอามาพร้อมกันเลยค่ะกับเข็มกลัดไพลินอันแววรับแบบนี้
นี่
ช่วยเสริมเฮงอะไรบ้างคะ
โอ้แน่นอนเลยนะครับบอกว่าเป็นสีหรือว่าเป็นอัญมณีที่แบบเหมาะกับราศีตุลมากๆนะครับเป็นสิ่งที่คือไพลินเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเมตตาความช่วยเหลือที่ดี นะเขาบอกว่าคนราศีตุลเนี่ยครับพยายามพกพวกแหวนสร้อยหรืออะไรแบบนี้นะครับที่เป็นเข็มกลัดเนี่ยที่เป็นไพลินแบบนี้นะฮะเสริมพลังของราศีตุลเนี่ยได้ดีมากๆนะครับจริงราศีตุลเนี่ยนอกจากไพลินแล้วเนี่ยยังสามารถใช้พวกมุกได้ด้วยนะครับเพื่อเสริมในเรื่องของการทำงาน
มุกอะไรมุกทีนี้มุกมี
สีแต่ว่าแต่เน้นเป็นสีขาวๆดีกว่า
ต่อมาดีกว่าราศีพิจิกนั่นเองค่ะราศีของเมียตลาดราเจนี่เขาเป็นคนสวยงามค่ะรวยเสน่ห์นะคะพูดเก่งค่ะ
พลิกเลยนะเลย
อันนี้คุณผู้ชมทางบ้านกำลังจะบอกว่าโกหก
เป็นยังไงนิสัยใจคอของชาวราศี
ดูดิเอาดูในคอคุณผู้ชม
พิจิกเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำ
ค่ะ
ปกติเราคิดว่าโอ้ธาตุน้ำเนี่ยดูแบบเรียบร้อยอ่อนโยน
เรียบร้อย
แต่ว่าพิจิกเนี่ยเป็นน้ำร้อน หรือบางทีเป็นน้ำกรด
น่าจะเป็นอย่างหลัง
แซ่บค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเราจะลดกรดด้วย
นะครับโทพาสนะฮะที่เป็นสีออกโทนชมพูหรือว่าโทนแดงๆแบบนี้ นะครับเราจะเห็นว่าเขาเป็นสีธาตุน้ำก็จริงแต่ว่าอัญมณีเนี่ยจะออกเป็นโทนแบบดูสดใสคล้ายๆกับกลุ่มของราศีสิงห์ที่เป็นธาตุไฟ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมทั้งเรื่องของโชคทางด้านสุขภาพด้วยนะ
โอ้น่าสมควร
อารมณ์ด้วยไหมอารมณ์ด้วยไหม
ทำให้สมดุลด้วยทำให้สมดุลด้วย
ปรับ
แต่ถ้าเกิดใส่ไซส์นี้เนี่ยยังไงอารมณ์ดีแน่นอนอยู่แล้ว
หัวเราะทำไม
เพี้ยนละ
ถ้าสามีซื้อให้ใหญ่ขนาดนี้หัวเราะทุกวัน
จะไปไหนไปเลยอีก10 วันไปเลย
อันนี้น่าซื้อให้พี่ป๋อใส่ฮะจะเหมาะกับคอมาก
ไม่ได้
ไม่ได้พี่ป๋อเป็นผู้ชาย
แต่ถ้าจะให้ผู้ชายก็สามารถทำเป็น
ก็เป็นแหวนเป็นอะไรก็ได้นะครับหรือว่าถ้าในเรื่องงานเนี่ยนะสำหรับราศีพิจิกเองเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้เป็นทับทิมก็ได้ด้วย
ทับทิม
ก็ยังสีแดงเนาะ
ใช่สีโทนที่ใกล้เคียงกัน
เอาต่อไปเป็นชาวราศีธนูค่ะ
นะครับราศีธนูเนี่ยก็จะเป็นบุษรา
สวยนะ
คำบุษราคำ
เชียวอยู่กับเพชรดี
นะครับคือราศีธนูเนี่ยนะครับบุษราคำเนี่ยถือว่าเป็นอัญมณีสีเหลืองนะครับเป็นสีแห่งมิตรภาพ
สวยเนาะ
ความเป็นมิตรนะครับหมายถึงเรื่องของสติความละเอียดรอบคอบ
จะได้มีสติ
ความมั่นคงนะครับเสริมพลังความกระปี้กระเป๋าโอ้โหราศีธนูมาก
ถอดหูถอดหูถอดหูโอ๊ยทิ้ง
นี่นะครับจะเห็นไหมฮะ
เอาละต่อไป
อีกด้านหนึ่ง
เป็นราศีมังกรค่ะ
ให้หญิงทายไหมพี่ตั๊กว่าที่จะต้องใส่สีอะไร
ฉันอะ
ดำ
นิน
ใส่อะไรล่ะก็รู้แล้วสีดำ
นินนี่นินนะฮะเสริมพลังเรื่องความมั่นคงให้กับราศีมังกร
แปลว่าพี่ตั๊กนี่คู่ควรกับสีนี้จริงๆเนาะ
ธาตุดินเป็นธาตุแห่งความมั่นคงนะครับราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่มีพลังของธาตุดินเยอะมากนะครับแล้วก็นินเนี่ยก็เป็นเหมือนกับอัญมณีที่เสริมพลังแห่งความมั่นคงแล้วก็โบราณก็เชื่อนะว่ามันเหมือนกับช่วย ป้องกันพูดภัยพูดผีปีศาจสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ไม่ให้เข้ามาด้วยอีกนิดนึงคือราศีมังกรเนี่ยนะครับก็อาจจะมีไพลินเสริมในเรื่องของการทำงานได้ด้วย
ไพลินก็ได้ไม่เอาค่ะคุณแม่มีบังอาจ
ราศีต่อไป
ราศีมังกรเสร็จแล้วก็เป็นราศี
หน้าตาของพลอยเม็ดนี้แล้วนะคะโอ้สวยไหมคะอัญมณีเม็ดนี้สีม่วงอร่ามมากเลยค่ะ
ไหนขอเลียที่รสชาติเป็นไง
Amethyst เนี่ยนะครับสีออกโทนม่วงสวยมากเลย
ค่ะ
หมายถึงเรื่องของความเป็นอิสระนี่นะครับใครที่เกิดในราศีนี้สติปัญญาความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็เป็นอัญมณีที่ช่วยในเรื่องของทำให้เหมือนกับจิตใจมีความสมดุลนะครับในเรื่องของความสงบการพักผ่อนที่ดีด้วยนี่แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับบอกว่าบางคนเนี่ย ในเรื่องของการใครที่เป็นนักลงทุนหรือว่าชอบลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆเนี่ยก็เหมาะเหมือนกันราศีกุมเนี่ยยังใช้อันนี้ได้อีกอันหนึ่งนะโทพาสเนี่ยนะครับที่เป็นสีออกโทนแดงๆชมพูเนี่ยอันนี้จะเสริมในเรื่องของการทำงานด้วย
เรื่องของอัญมณีหรือหินหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยเขาจะมีพลังในตัวของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้เพิ่งจะมาเริ่มมีนะ มันมีแต่โบราณโบราณแล้ว
นะครับคุณตั้งของเขาเลอะหมด
ไม่ห่วงดิฉันเลย
อันนั้นต้องเป็นของฉันแน่นอน เพราะว่าเป็นราศีมีนค่ะแหวนที่ใส่อยู่อันนี้ก็เป็นอะความารีนเหมือนกัน
ใช่
ช่วยเสริมดวงไงบ้างคะ
ครับคือราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่เป็นพลังของธาตุน้ำอะความารีนเนี่ยเป็น
สีน้ำทะเล
เป็นอัญมณีแห่งมหาสมุทรนี่นะครับเหมาะกับชาวราศีมีนนะซึ่งหมายถึงเรื่องของจิตใจที่อ่อนไหวอ่อนโยน นะครับคนราศีมีนเนี่ยถ้าสีโทนแบบนี้นะทำให้เกิด
นี่ป่ะเนี่ย
พลังแห่งความ
เนี่ยวุ้นใส่เนี่ย
ใช่ใช่นะครับ
ใส่ทับไปมา
เหมาะ
เดี๋ยวพี่ขอลองใส่หน่อยนะ
ถ้างั้นมันจะมาทับกันกับชาวราศีตุลกับเมษไหมล่ะอันนั้นก็เป็นสีฟ้าอาจารย์
อันนั้นน้ำเงิน
ถ้า
ฟ้าโทนนั้นไม่เกี่ยวเลย
ไม่เอาความมารีนของราศีมีนจะเป็นแบบฟ้าอ่อนๆเลยแต่ถ้าเกิดตุลเนี่ย
เป็นเข้ม
ตุลก็จะเป็นเชิงไพลินในเชิงแบบเข้มๆหน่อย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ไม่สับสนนะ
หรือฟ้าหรือบางทีเราเรียกว่าเป็นเหมือนแบบสีเขียวๆน้ำทะเลอะไรแบบนี้
แห่งอียิปต์
เจ้าหญิงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้น turquoise ก็ใช้ได้ใช่ไหม
turquoise ก็ยังพอได้
ชาวราศี
ก็ยังพอได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าราศีมีนเนี่ย อยากจะเสริมในเรื่องของการทำงานเนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ยถูกต้องเลยบุษราคำเนี่ยนะครับเหมาะกับเรื่องของงาน
คุณผู้ชมค่ะทั้งหมด 12 ราศีครบแล้ว ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นราศีไหนชื่นชมหรือชื่นชอบ เหมาะกับอะไรอัญมณีไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้ค่ะ แต่ต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าอัญมณีหรือว่าหินที่คุณซื้อนั้นเนี่ยต้องมีพลังหมายถึงว่าต้องเป็นของแท้ แต่ถ้าเราไปซื้อของปลอมพลังมันอาจจะไม่มีเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ช้างมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เครื่องเพชรและอัญมณีสวยๆค่ะจาก Beauty
Gem ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมนะคะอยากให้อาจารย์ช้างมาคุยหรือว่าตอบคำถามเรื่องอะไรอีกก็ส่งกันเข้ามาได้ในแฟนเพจหรือว่า IG สมาคมเมียจ๋าได้ค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้